อยากให้เราชี้แจงก็ต้องถามก่อนว่าร่วมบุญถวายเทียนกับเราหรือเปล่า นะต้องดูก่อนว่า ร่วมบุญถวายเทียนกับเราหรือเปล่า นี่คนที่เม้นนี้อ่ะไปไหนแล้วโอ้ยโอ้ย มาเข่ามาหลายแต่เดี๋ยวนี้โพดโพดแท้ เพ่งเฮ็ดยากอยู่ โอ้ย อยากให้เห็นนำก็ได้ ตามนี้ล่ะ ตามนี้ล่ะเด้อเนี่ย คอมเมนต์นี้นะ ถ้าหากได้ร่วมบุญถวายเทียนกับเรา ส่งสลิปมาให้ดู เราจะชี้แจงได้ให้หมดเลยนะคะให้หมดเลย มีไลน์ใช่ไหมเราชี้แจงให้ได้หมด
กูอยากรู้ กูอยากรู้ กูอยากรู้
นะส่วนเทียนเนี่ยกำลังสั่งอยู่ยังไม่ได้จ่ายตังค์นะคะยังไม่ได้จ่ายตังค์คู่ละ 3,600 บาทนะคะเทียน เมตร20นะคะเทียนเมตร20คู่ละ 3,600 บาทนะคะทุกคนนะแต่ยังไม่ได้จ่ายตังค์นะแล้วก็ผ้าอาบน้ำฝนเนี่ยชุดผ้าอาบน้ำฝนจะมีผ้าปิดบาตรผ้าปูโต๊ะนะทุกคน ก็ เมื่อวานนี้ได้ยินแว่วๆอยู่ว่า300กว่าบาทนะ300กว่าบาททั้งหมด9ชุดนะทั้งหมด9ชุดเทียน9คู่18ต้นนะคะก็บวกลบคูณหารแล้วกันนะ9ต้น18คู่ คือป้าก็ไม่ค่อยได้คิดเลขเท่าไหร่ คนที่สงสัย ดูในคลิปป้าทำคลิปอยู่เมื่อวานนี้ส่วนยอดนะส่วนยอดถ้าคุณอยากรู้รายละเอียดนะคะไลฟ์สดนะคะไลฟ์สดเนี่ยเราไลฟ์ตั้งแต่ต้นจนจบ คุณมีเวลาคุณไปบวกเลขเอาเลย มันมีรายชื่อหมดนะมันมีรายชื่อหมด คุณบอกให้เราชี้แจงเนี่ยคุณดูไลฟ์หรือเปล่าเราไลฟ์สด โอเคคนนี้100นะคุณก็ไปบวกเอานะคนนี้ 1,000 นะคุณก็ไปบวกเอาเลย มันมีในไลฟ์สดของ YouTube
อืมเยี่ยมเลยเนาะ
เมื่อกี้ขึ้นหัวข้อว่ามีข้อสงสัยใช่ไหมมีข้อสงสัย เยอะจังนะทุกคนเมื่อวานนี้เรา ไลฟ์สดทำบุญกันไปใช่ไหม มันมีคนนึงสงสัย แต่ไม่รู้ว่าเขาร่วมทำบุญด้วยหรือเปล่าแค่นั้นแหละ เขาบอกว่าให้เราชี้แจงเมื่อวานนี้นะคะ บอกให้เราชี้แจงเมื่อวานนี้ต้องดูกันว่าเขามีรายชื่อทำบุญหรือเปล่า ที่จะเทียนเก้าพรรษาเอาเทียนเก้าพรรษาว่ากันวะเทียนเก้าวัดนะคะทุกคน เดี๋ยวแป๊บนะ เม้นนี้นะ ดูเม้นนี้นะ อยากให้เราชี้แจงก็ต้องถามก่อนว่าร่วมบุญถวายเทียนกับเราหรือเปล่า นะต้องดูก่อนว่า ร่วมบุญถวายเทียนกับเราหรือเปล่า นี่คนที่เม้นนี้ไปไหนแล้วโอ้ยโอ้ย มาเข่ามาหลายแต่ยังนี่ชุดโพดโพดแท้ เพ่งเฮ็ดยากอยู่ โอ้ย อยากให้เห็นนำก็ได้ ตามนี้ล่ะ ตามนี้ล่ะเด้อเนี่ย คอมเมนต์นี้นะ ถ้าหากได้ร่วมบุญถวายเทียนกับเรา ส่งสลิปมาให้ดูเราจะชี้แจงได้ให้หมดเลยนะคะให้หมดเลย มีไลน์ใช่ไหมเราชี้แจงให้ได้หมด นะส่วนเทียนเนี่ยกำลังสั่งอยู่ยังไม่ได้จ่ายตังค์นะคะยังไม่ได้จ่ายตังค์คู่ละ 3,600 บาทนะคะเทียน เมตร20นะคะเทียนเมตร20คู่ละ 3,600 บาทนะคะทุกคนนะแต่ยังไม่ได้จ่ายตังค์นะแล้วก็ผ้าอาบน้ำฝนเนี่ยชุดผ้าอาบน้ำฝนจะมีผ้าปิดบาตรผ้าปูโต๊ะนะทุกคน ก็ เมื่อวานนี้ได้ยินแว่วๆอยู่ว่า300กว่าบาทนะ300กว่าบาททั้งหมด9ชุดนะทั้งหมด9ชุดเทียน9คู่18ต้นนะคะก็บวกลบคูณหารแล้วกันนะ9ต้น18คู่ คือป้าก็ไม่ค่อยได้คิดเลขเท่าไหร่ คนที่สงสัย ดูในคลิปป้าทำคลิปอยู่เมื่อวานนี้ส่วนยอดนะส่วนยอดถ้าคุณอยากรู้รายละเอียดนะคะไลฟ์สดนะคะไลฟ์สดเนี่ยเราไลฟ์ตั้งแต่ต้นจนจบ คุณมีเวลาคุณไปบวกเลขเอาเลย มันมีรายชื่อหมดนะมันมีรายชื่อหมด คุณบอกให้เราชี้แจงเนี่ยคุณดูไลฟ์หรือเปล่าเราไลฟ์สด โอเคคนนี้100นะคุณก็ไปบวกเอานะคนนี้ 1,000 นะคุณก็ไปบวกเอาเลย มันมีในไลฟ์สดของ YouTube ไม่ต้องมาถามในคอมเมนต์นะคะส่งมา ให้ดู พี่วัดส่งมาให้ดูเนี่ย ก็เลยอยากจะบอกว่าถ้าบอกให้เราชี้แจงเนี่ยนะคะทุกคนมันไม่ยากนะหนึ่งตอนที่เราร่วมบุญเราไลฟ์สดในไลฟ์สดมีรายชื่อของทุกคนคุณก็ไปบวกเลขเอาแล้วกันนะบวกเลขเอาว่าอ๋อ พอดีก็ก่อนที่จะบวกเลขก็กดไลค์ให้ด้วยนะ พอดูไลฟ์เราแล้วกดไลค์ให้ด้วยแล้วก็เข้าไปบวกเอาไล่เอา ไลฟ์2 ชั่วโมงก็ไปบวกได้เลย2 ชั่วโมงเพราะคุณอยากให้รู้ว่าเราเปิดเผยไม่เปิดเผยเราแบบชัดเจนแจ่มแจ้งหรือเปล่า ตามที่คุณเม้นมานะ ไลฟ์สดเนี่ย2 ชั่วโมงคุณก็ไปไล่เลยค่ะบวกเลขเลยค่ะบวกเอาเองเลย เพราะว่าข่อยก็เมื่อยบวกจนเมื่อยมือน่ะนะ แต่มันมีในไลฟ์สดอยู่นะคะและทีเนี้ยไปซื้อของ เดี๋ยวเราก็จะถ่ายใบเสร็จให้ดู ใบเสร็จ ทุกอันทุกอันแล้วก็ถ่ายให้ดู ชัดทุกคนมันไม่ยากหรอกแค่เราทำคลิปให้ดู เราก็ทำแบบนี้ตลอดนะ เพียงแต่ว่าคุณเนี่ย จะติดตามดูคลิปเราทุกคลิปหรือเปล่า อย่าให้พลาดแม้แต่คลิปเดียวนะ ทุกคลิปต้องกดไลค์ให้ด้วย ไม่ใช่ว่าขยันแต่มาเม้นแต่ไม่เคยดูคลิปเขาเลยเขาไลฟ์สดถึนๆอยู่มีชื่อใครชื่อใครชื่อใครเขามีหมดถ้าคุณมีปัญหาคุณก็ไปบวกเอา ไปไล่บวกเอา อย่าลืมนะคะทุกคนเนี่ยชุดหนึ่ง700ชุดหนึ่ง700ครีม700ครีมกับสบู่2ก้อน700เซรั่มกับสบู่2ก้อนก็700ถ้าอยากได้คู่กันก็จัดไปเลยตรงนี้ 1,400 ทุกคน
คุ้ม
1,400 ก็ได้เซตนี้ไปเลยนะคะถ้าอยากบอกว่ามันสูงไปอยากแยกเราก็แยกให้ค่ะ นี่ค่ะทุกคน ก็เนี่ยเซตละ700นะคะเซตละ700ไม่ต้องมีคำถามอะไรมากนะมีคำถามมาเนี่ย ต้องถามคุณก่อนว่าร่วมทำบุญหรือเปล่า2คุณดูไลฟ์หรือเปล่า ไม่ใช่ power เพราะว่ามาเม่นมาคอมเมนต์บ่ได้เมื่อนหูเมื่อนตายัง เทียนไปซื้อยังไม่ได้จ่ายตังค์ก็เลยยังไม่มีใบเสร็จแต่รู้ราคาเทียนและคู่หนึ่ง 3,600 9 คู่ 18 ต้นบวกเอาหารเอา ข่อยตกเลขข่อยเรียนป.1 จนจบม.6 นี่เกรดคณิตศาสตร์ข่อยได้เกรด1ข่อยก็เลยไปจากบวกแล้วข่อยปวดหัวเรื่องเลขเนาะ ยอดล่าสุด 190359โอ้เกิดเป็น356อีกแล้ว <laughs> ยอดนะ190359เท่านี้ เดี๋ยว ถ้าเราไปซื้อเทียนเสร็จจ่ายเงินเสร็จใบเสร็จจะถ่ายลงให้คุณดูนะคะ ส่วนสังฆทานได้ใบเสร็จจะถ่ายให้คุณดู นะเหลือตรงนั้นปั๊บเราจะถวายวัดนะคะเหลือเท่าไหร่เราถวายวัดเลย เรานับเงินในซองให้ดูได้วัดนี้วัดนี้วัดนี้วันนี้ได้วัดละเท่าไหร่ เอาให้เกลี้ยงเอาให้หมดไม่พอมันไม่พอเท่ากันเราเติมให้ เราจะบอกให้เด้อ ตามนี้นะ